สนับสนุนโดย Banana ไอ ที ไอ ที Easy for you เรื่อง ไอ ที ง่ายๆสำหรับคุณ
สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ที วี ทุกคน หลังจากที่ทำให้แฟนๆ ZenFone ผิดหวังไปตามๆกันครับ กับงาน เอ็ม ดับเบิลยู ซี สองพันสิบหก ในช่วงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่ไร้วี่แววว่าทาง ASUS จะนำเอา ZenFone สาม เรือธงรุ่นถัดไป มาเปิดตัวนั่นเอง แต่ล่าสุดครับ ก็ได้มีข่าวหลุดของสเปคสมาร์ทโฟนจากทาง ASUS บนโปรแกรม Benchmark ชื่อดังอย่าง จี เอฟ เอ็กซ์ Bench ซึ่ง ASUS ก็อาจจะกำลังพัฒนา ZenFone สาม ก็เป็นได้โดยเปิดตัว Computex สองพันสิบหก เมื่อไม่นานมานี้ก็ได้มีการปล่อยภาพเรนเดอร์ครับ ที่ผู้ปล่อยอ้างอิงว่าเป็น ZenFone สาม แล้วก็ ZenFone สาม Deluxe ออกมา ซึ่งจากรูปเรนเดอร์ที่หลุดออกมานั้นครับ เรียกได้ว่ามีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน โดยภาพเรนเดอร์ของ ZenFone สาม จะเห็นว่าตัวเครื่องใช้วัสดุเป็นอลูมิเนียม มีขอบทั้ง สี่ ด้านเป็นขอบโค้งและน่าจะใช้กระจกแบบ สองจุดห้า ดี ในส่วนของกล้องนั้นครับ เผยให้เห็นส่วนของกล้องอยู่ตรงกลางของเครื่องและมี แอล อี ดี Dual Tone Flash อยู่ทางด้านข้างของกล้อง ทั้งทางฝั่งซ้ายและก็ขวา โดยจะมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ด้วยนะครับ ส่วนปุ่มปรับเสียงก็จะย้ายไปอยู่ทางด้านขวาแทนนะฮะ ในส่วนของภาพเรนเดอร์ที่เป็น ZenFone สาม Deluxe เนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวเครื่องมาพร้อมกับปุ่ม สาม ปุ่มที่แยกจากส่วนของหน้าจอออกมาต่างหาก และทางด้านบนของตัวเครื่องจะเห็นว่าบริเวณของกล้องหน้านั้นจะมีส่วนที่คาดว่าน่าจะเป็นแฟลชอยู่ด้วย ซึ่งอาจจะเป็นที่น่าเสียดายที่รูปเรนเดอร์ไม่ได้มีให้ดูด้านล่างของตัวเครื่องครับ เพราะว่าจะได้คาดเดากับพอร์ตการเชื่อมต่อได้ ทว่าสื่อต่างๆก็วิเคราะห์ตรงกันว่าน่าจะมาพร้อมกับ ยู เอส บี Type C ยังไงเหล่าสาวกอารยธรรมเซนก็รอกันอีกสักแป๊บหนึ่งครับ Computex สองพันสิบหก ได้เจอกันแน่นอน อย่าลืมกด Subscribe NotebookSPEC ใน YouTube กันเยอะๆ สวัสดีครับ